ครับก็ขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะครับ วันนี้มาผู้ไทยสิพามา ปักชำนะครับ ต้น ช้อนเงินช้อนทอง ด้วย วิธีการอบ วิธีการควบแน่นนะครับวิธีการควบแน่น วิธีนี้ก็สามารถที่จะ ปักชำต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ ได้ จำนวนที่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ผมตัดมาจาก ต้น ช้อนเงินช้อนทองนะครับ ซึ่งช้อนเงินช้อนทองนี่ก็เป็นพืชมงคลชนิดหนึ่งนะครับ ที่คนนิยมปลูก เพราะว่าชื่อเขาก็มงคลแล้วนะครับ ช้อนเงินช้อนทอง ปลูกไว้หน้าบ้านก็จะ ช้อนเงินช้อนทองเข้าบ้านได้นะครับ ซึ่งกิ่งตัวนี้ก็เป็นกิ่งที่ผมตัดมาสักสองสามวันแล้วครับ แล้วก็จะมี เหี่ยวๆบ้างนะครับ แต่แนะนำว่าถ้าตัดมาสดๆนี่ก็มาปลูกเลยนะครับ มาปลูกเลย นะครับที่อันดับแรกก็จะเป็นการคัดเลือกนะครับ กิ่งที่เราจะ ต้องการไป ปักชำนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมก็ ยังให้เขาเป็นทรงพุ่มเตี้ยๆสักนิดนึงนะครับ ผมก็จะเลือกเอาเป็นกิ่งแบบมีกิ่งก้านออกเตี้ยๆนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเลือกเอามากิ่งหนึ่งครับ ตัวนี้ ตัดเลยครับ กิ่งหนึ่ง ตัวนี้กิ่งหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้กิ่งหนึ่งครับ สามกิ่ง พอได้สามกิ่งปุ๊บ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ ที่มี น้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากหรือว่าพวก กะปิพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถนำไป แช่ได้นะครับนำไปแช่ได้ ส่วนผมจะ จะไม่ใช้นะครับ ในการ เร่งราก จากนั้นนะครับ จากนั้นก็จะ ไปเตรียมดิน เตรียมดินปลูกกันนะครับ ดินปลูกผมก็จะใช้เป็น ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวผสมกับดินหมัก นะครับพยายามเลือก ดินที่มัน ยังไม่ค่อยมีสารอาหาร นะครับมาใช้ในการปลูก ยังไม่ค่อยมี พวกสารอาหารนะครับเพราะมันจะมีพวกเชื้อโรค ติดเชื้อราอะไรได้นะครับหรือว่าเป็นพวก ทราย เป็นทรายหยาบอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับที่จะนำมา ปักชำนะครับ พอได้ดินผมก็จะ รดให้เขาเปียกชุ่มเลยนะครับ นะครับพอดินเปียก นะครับเปียกชุ่มได้ที่ เสร็จแล้วผมจะ นำกิ่งนะครับ มาปักลงนะครับ ปักลงประมาณสักหนึ่งถึงสองเซนก็ได้ครับหนึ่งถึงสองเซน จากนั้นก็กด กดให้แน่นเลย กดให้แน่นเลยพยายามอย่าให้ อากาศเข้าไปได้ ถ้ามันลงไปก็เติมดินเพิ่ม กดให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นก็ รดน้ำ เปียกชุ่ม แล้วก็ตั้งพักไว้ก่อนครับ พยายามรดน้ำให้ให้เปียกชุ่มเลยนะครับ เพราะว่า เวลาเราไปควบแน่นนี่ น้ำมันจะ หายออกไปครับ หายไปตรงก้น เพราะถ้าดินมันแห้งเกินไปนี่ น้ำเวลาน้ำหายออกหมดนี่น้ำ ดินมันจะแห้งครับดินข้างในมันจะแห้ง จะทำให้พืชขาดน้ำได้ ก็เสร็จแล้วผมก็จะเอาถุงนะครับ ถุงครอบไปเลย ครอบเสร็จแล้วก็ หนังยางรัดไว้ครับ พยายามจัด จัดถุงนะครับอย่าให้ อย่าให้ต้นเขา สัมผัสกับถุงนะครับสัมผัสกับถุงเยอะเพราะว่า เวลาไอ้น้ำมันขึ้นมานะ ไอ้น้ำมันขึ้นมามันจะเกาะตามถุงแล้วก็ไหลลงไปโดนใบ พอไอ้น้ำโดนใบนี่มันจะทำให้ใบเขาเน่า เน่าแล้วก็จะ ทำให้ต้นเน่าไปด้วยนะครับพยายามอย่าให้ ใบกับสัมผัสกับถุง มากครับ หลังจากนี้ก็ตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ ตั้งไว้ที่ร่มประมาณสัก หนึ่งประมาณสักสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนครับเขาก็จะ แตกราก ก็จะแตกราก แตกรากได้นะครับถ้าต้นไหนแบบ ที่ที่จะรอดนะครับใบก็เขาก็ยังเขียวอยู่นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับพยายามอย่าไว้ใบเยอะนะครับ เพราะใบนี่ก็เป็นตัวคายน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เหลือใบไว้สักสองสามใบนะครับเพื่อให้เราสังเคราะห์แสงได้นะครับ เพราะใบกับรากนี่ก็มีส่วนสัมพันธ์กันในการทำงานนะครับ เอกก็ปรุงอาหารเพื่อไปเลี้ยง พวกรากลำต้นได้นะครับ ส่วนนี้ผมก็เอากิ่งกิ่งน้อยๆกลับมา ทำรอบที่แล้ว มาดูรากกันนะครับ รากเขาก็ถือว่าเยอะนะครับ เกิดแน่นอนครับเกิดแน่นอน นี่ตัวนี้ก็สวยเลยครับ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับถ้าใครสนใจวิธีนี้นะครับ การนำไป ขยายพันธุ์ต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับหรือว่าเป็นพืช อื่นๆนะครับที่จะนำมาใช้ขยายพันธุ์โดยวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สะดวกครับแล้วก็อัตราการ เกิดนี่ แทบจะ แทบจะสูงเลยครับ ขอขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ